นิวรณ์นะมันไม่ใช่แค่เรื่อง กีดขวางสมถะและวิปัสสนานะ นิวรณ์เนี่ยกีดขวางกระทั่งเรื่องทางโลกโลก ถ้าเราทำงานทางโลกนะแล้วเราก็ คิดแต่ความสุขความสบาย ในที่สุดก็ทอดทิ้งการปฏิบัติทอดทิ้งการทำงานนะ ไม่เอาละ ขี้เกียจแล้วนอนดีกว่าหรือไปเล่นมือถือดีกว่า เนี่ยกามฉันทะเล่นงานเอาละ นะ หรือวันๆนะดูแต่ Facebook ดูแต่ Instagram ดู TikTok นั่งหัวเราะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ใจมันฟุ้งซ่าน ใจมันฟุ้งซ่าน จะทำงานทางโลกหลวงพ่อเห็นบ่อยๆนะทุกวันนี้ จะทำงานอยู่ นะพวกยาม พวกอะไรเขาเรียกรปภ.อยู่ตามหน้าหมู่บ้านนะ เล่นมือถือไปเรื่อยๆ พอรถมานะก็ ดึงเชือก ให้ไม้กั้นกระดกก็เล่นมือถือไป ผู้ดีหรือผู้ร้ายมาไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยงานในหน้าที่ก็บกพร่องนะ เพราะนิวรณ์ นะ บางทีก็ ท้อแท้ใจอะไรเงี้ย เวลาทำงานแล้วเบื่อท้อแท้ป้อแป้ งานในโลกก็เสีย เพราะนิวรณ์นะเป็นศัตรูร้ายนะ ทำให้เราเสื่อม ทำให้เราไม่เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ทางธรรมก็ทำให้ไม่เจริญทั้งสมถะและวิปัสสนา สิ่งเหล่านี้นั่นคือศัตรู ของการปฏิบัติไม่ต้องโทษคนอื่นหรอกนะให้โทษตัวเองไว้ก่อน ส่วนใหญ่การปฏิบัตินะเวลาทำไม่ดีเราก็จะโทษคนอื่น